ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่า พญานาคเป็นสัตว์กึ่งเทพมีอิทธิฤทธิ์ศักดานุภาพ สามารถเนรมิตร่างกายเป็นมนุษย์ชายและหญิงได้ ทั้งยังมีความเชื่อว่าพญานาคนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งสายน้ำ เป็นผู้พิทักษ์รักษา และเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ด้านการสร้างความสามัคคีปรองดองในสังคม โดยมักจะพบเห็นพญานาคตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งที่นี่เป็นพญานาคองค์ปู่ขาว ตั้งอยู่ริมห้วยทับทัน ภายในวัดป่าธรรมานุสรณ์ บ้านท่าด่าน ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ โดยสร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของผู้ใจบุญ ที่เดินทางมาตามนิมิตฝันจากกรุงเทพ ทั้งที่ยังไม่รู้จักวัดแห่งนี้มาก่อน ท้าความไปเมื่อปี 2562 มีผู้เฒ่าผู้แก่ภายในหมู่บ้าน ได้นิมิตฝันเห็นมีพญานาคตนสีขาวมาบอกว่า ถึงเวลาแล้วให้ไปเอาหัวใจพญานาคที่บริเวณริมห้วยทับทันหลังวัดแห่งนี้เอามาไว้ที่วัด และในอนาคตจะมีการสร้างรูปปั้นพญานาคสีขาวที่วัดแห่งนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมากราบไหว้บูชา และจะคอยช่วยเหลือพุทธศาสนิกชน ซึ่งในฝันผู้เฒ่าคนดังกล่าวก็เห็นสถานที่อย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ยอมเชื่อ จนต้องนอนฝันแบบเดิมๆซ้ำอีกถึง3ครั้ง จึงได้ตัดสินใจไปดู ก็พบหินที่มีลักษณะคล้ายหัวใจพญานาคดังกล่าว จริงตามความฝัน โดยอยู่บนเนินทรายริมห้วยทับทันหลังวัดดังกล่าว จากนั้นจึงได้หยิบขึ้นมาดู และนำมาถวายที่วัดธรรมานุสรณ์แห่งนี้ และยังพบว่าพระอาจารย์แค หรือพระเมตตัญจะเมตจิตโต เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมานุสรณ์ก็ได้เคยนิมิตฝันเห็นพญานาคตนสีขาว ชื่อว่าปู่ขาวมาแล้วเช่นกัน และต่อมาไม่นาน ก็ได้มีผู้ใจบุญมาร่วมสร้างพญานาคองค์สีขาวขึ้นมาอย่างสวยงาม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชาต่อไป ซึ่งในแต่ละวันจะพบว่ามีประชาชนนักท่องเที่ยวสายมูทยอยเดินทางมาเที่ยวชม และกราบไหว้บูชาองค์ปู่ขาว และหัวใจพญานาคกันอย่างไม่ขาดสาย พร้อมกับเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์แคเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย โดยผู้ที่มากราบไหว้ขอพรกับหัวใจพญานาค และองค์ปู่ขาว มักจะประสบความสำเร็จตามที่ขอพร จนทำให้หลายคนต้องเดินทางกลับมาแก้บน